สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
มีโปรแกรมแล้วสิเราอะ
ก็โปรแกรมขึ้นแล้วครับพี่
เป็นขึ้นแล้วนะครับดูกันทั้งประเทศละ
ครับ ครับขอนะ
เจอกับอาคิฟกูลูซาดา
ใช่ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
อืม
ที่ได้ชกกับนักชกต่างชาติก็เป็นนักชกที่เราอยากชกด้วยครับ
อืม
แบบอยากชกกับนักมวยต่างชาติ
อืม
แล้วก็ ไฟต์นี้ fight card ออกมาได้ชกกับทางอาคีฟก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วแบบ
ครับ
น่าสนุกมากครับในไฟต์นี้
อืม เอาแล้วที่ผ่านมาเราไม่เคยเจอต่างชาติเหรอ
ก็เคยเจอเดนิสพูลิสครั้งหนึ่งครับใน ONE
ครั้งเดียวเท่านั้นเอง
ใช่ครั้งเดียวครับ
อ๋อ นี่ก็เป็นครั้งที่สอง
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่ต่อยวันใหญ่
ก็ครั้งที่สองครับของการต่อย
ครั้งที่สองอ๋อ
ONE ใหญ่
ครั้งแรกน็อกนักรบ
น็อกพี่นักรบครับ
เป็นยังไง อาคิฟกูลูซาดาครับมันยากง่ายยังไงสำหรับไฟต์นี้
ก็ ผมคิดว่าเขาน่าจะใหญ่กว่าผมก็ผมคิดว่าปกติอยู่แล้วครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปรียบใครอยู่แล้วครับ
อืม ครับ <laughs> เหรอ
ใช่ครับ
แล้วฟอร์มของเขาหลังๆนี่เราได้ดูบ้างไหม
ก็ดูครับ
เป็นไงบ้าง
คอยดูย้อนคลิปดูก็เขาอาวุธก็มีหลากหลายครับ แล้วก็อาวุธหนักแล้วก็เร็วครับ
อืม ครับ ใหญ่ด้วยสิ
ใช่ใหญ่ด้วยใช่ครับ
เห็นภาพเขาไหม ช่วงหลังอ่ะ
ก็เห็นที่แบบแฟนมวย FC แท็กมาเยอะครับ
อืม เป็นไงเจอคู่ชกที่ใหญ่ขนาดนี้มันจะยากไหม
ครับก็ ส่วนตัวผมคิดว่า ร่างกายแบบเขาจะดูใหญ่ ๆ แต่ผมคิดว่าถ้าลดน้ำหนักมาเท่ากันผมไม่กลัวครับ
อืเราก็วัดกันที่น้ำหนักอะเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
เห็นบอกว่าที่ผ่านมาเราก็เจอคู่ชกที่ใหญ่แบบนี้ตลอดอยู่แล้ว
ใหญ่กว่าทุกไฟต์ครับ เจอกว่าใหญ่กว่าทุกไฟต์อยู่แล้วครับ
ใช่ไหม เออ อย่างเจอกับนักรบล่าสุดก็ตัวใหญ่เนาะ
ใช่ครับ นักรบก็ใช่พี่นักรบก็ตัวใกล้เคียงกับอาคีฟความสูงใกล้เคียงครับ
อืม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 
ใช่ครับก็
เห็นบอกอืม
ไม่น่ามีปัญหาอะไร ผมคิดว่าสนุกแน่ครับไฟต์นี้
อืม คิดว่าเรากับ อาคิฟใครเร็วกว่า
ผมคิดว่าเขาน่าจะเร็วกว่าครับ
ใช่ไหม
แต่ ในส่วนตัวผมคิดว่ามวยไทยผมก็
อืมอืมอืม
ไม่ เป็นรองเขาอยู่แล้วครับ
พอจะมองเห็นจุดอ่อนในตัวอาคีฟบ้างไหม
ก็ผมก็น้อยน้อยมากครับ แต่ผมคิดว่าผมจะใช้แบบ
อืม
ลูกหนัก
อืมอืมอืม
แล้วก็แบบสเต็ป มวยไทย
อืม
แบบใช้ลูกล่อลูกชนของมวยไทย
อื
ใช่ครับ
มันก็มีวิธีชกอยู่อะเนาะ
ใช่ก็มีวิธีแก้อยู่ครับไฟต์นี้
อืมบางทีการที่เราตัวเล็ก
ใช่ครับ
มันก็อาจจะมีประโยชน์อยู่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม เออ ความคมอะไรเงี้ย คิดว่าใครคมกว่า
ใช่ครับ ก็ผมคิดว่าพอๆกันครับ
อยู่ที่จังหวะเนาะ
ใช่อยู่ที่จังหวะใครจะโดนก่อน
อยู่ที่จังหวะใคร มันก็ต้องสร้างจังหวะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ ranking เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่
ผมเพิ่งได้ ranking อันดับ 5 มาครับ
ใคร หนึ่งนี่รถถังปะ
ครับพี่หน้าพี่รถถังพี่ซุปเปอร์เล็กน้องโอก้องธรณีสี่ครับ
สองซุปเปอร์เล็ก สามน้องโอ สี่ก้องธรณี
แล้วก็ห้าผมเพิ่งได้มาครับ
นะครับ เป้าหมายหลังจากนี้เราคืออะไร
ก็ตอนนี้เป้าหมายของผมคือ อยากจะเก็บสถิติแบบอยากทำฟอร์มตัวเองให้ดีก่อนครับ
อืมอืม
ในปีนี้และปีหน้าอยากจะทำฟอร์มแล้วก็อนาคตอยากจะเป็นแชมป์ในรุ่นนี้ครับ
ก็ต้องไต่ ranking ไปก่อนนะถ้าตามหลักไต่
ใช่ครับ
ranking ทำฟอร์มไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นะครับส่วนจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์เมื่อไหร่เนี่ยอันนั้นค่อยว่ากัน
ครับ ใช่ครับพี่
นะครับจริงๆแล้วรุ่นนี้ก็ตัวเก่งเยอะเหมือนกันเนาะ
อ๋อเยอะครับเยอะครับแบบตัวอันตรายเพียบเลยครับ
เนาะ เพียบเลยอ่ะ จริงๆอ่ะไอ้นั่นอ่ะที่เพิ่งมาอัสซาดูลา
อัปซาดุลลาใช่ครับโอ้โฮใหญ่ด้วยแล้วก็แบบลูกอาวุธเขาออกแบบไม่คาดคิด
เป็นไงบ้าง <laughs> ใช่ ใช่ไหม
เยอะเหมือนกันครับใช่ครับใหญ่ด้วย
เออ โอ้ก็อนาคตก็คงจะได้เจอกันเพราะมันอยู่รุ่นเดียวกัน
ครับ ครับใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเอาเป็นว่าเอาวันที่4ตุลาคมนี้ก่อน
ครับ4ตุลานี้ครับ
เอาให้ผ่านให้ได้ก่อน
ครับ
นะขอกำลังใจ
นะครับ
FC หน่อย
ก็ผมจ้าวเสือใหญ่ส.เดชพันธ์นะครับก็ไฟต์นี้ได้ชกกับทางอาคีฟก็แบบเป็นไฟต์ที่น่าจะแบบผมคิดว่าน่าจะสนุกที่สุด
ครับ
สำหรับผมแล้วก็ผมรู้สึกตื่นเต้นและแบบอยากชกกับเขาครับ
อืมอืมอืม
ก็แบบได้พิสูจน์ตัวผมเองก็จากที่หลายๆคนบอกว่าไฟต์นี้ผมน่าจะโดนน็อก
อืมอืม
ก็รอติดตามครับ
อืม
ส่วนตัวผมคิดว่าผมก็มีดีพอที่จะไปสู้กับเขาครับ
อืม อืมโอเค
ครับ ครับผม